ส่วนตัวลูกค้าใช้เป็นบอร์ด เค สาม อยู่ครับ หรือว่า flight control เค สาม ลูกค้าก็แบบว่ามันบินไม่นิ่งเลย จี พี เอส มันชอบหลุดมันชอบมีปัญหา ตอนนี้ทางช่างฟิลเขาก็จะแนะนำลูกค้าเป็น วี เก้า ลูกค้าก็ตั้งใจที่จะมาเปลี่ยนเป็น วี เก้า อยู่แล้วครับ ตอนนี้ก็เป็นก็ทางช่างก็จะแนะนำอยู่นะครับ
จี พี เอส
ตอนนี้พี่ผู้จัดการมาแนะนำลูกค้าเพิ่มเติม เนื่องจากลูกค้าท่านนี้ได้ซื้อ flight control ตัว เค สาม จากทางร้านเราไป และลูกค้านำไปใช้งานแล้ว ลูกค้าแจ้งว่ามันใช้งานไม่ค่อยดีเลย แต่มันไม่ได้เป็นที่ทางร้านเราขายไปนะครับ ลูกค้าแจ้งว่ามันบินไม่นิ่ง เวลาบินมีโดนกระเด้า ทางช่างก็เลยแนะนำว่าลูกค้าเปลี่ยนไป วี เก้า เลยไหมครับ วี เก้า ตอนนี้กำลังยอดฮิตในตลาดและบินนิ่งมาก ลูกค้าก็บอกว่าโอเคครับ ผมก็ตัดสินใจว่าจะเปลี่ยนอยู่แล้ว แต่เพียงแค่ว่าลูกค้าแค่รอเวลาแค่นั้นเอง ตอนนี้พี่ผู้จัดการร้านกับช่างฟิล ก็เลยแนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยนไปเลย ลูกค้าก็เลยยินยอมที่จะเปลี่ยนครับ ตอนนี้ ทางพี่ผู้จัดการก็กำลังแนะนำเรื่องแบบว่า ถ้าเกิดลูกค้าไม่มีอะไรที่ไหนก็สามารถ turn กับเราก่อนได้อะไรเงี้ยมาขายกับเราก่อนหรือว่า
เพราะว่า
มาฝากกับเราก่อนหรือว่า
ไป
turn ก่อน
ไปลองที่ไหนลองดูรอบมันมันไม่โอเคผมก็เลยว่า ขายคืนไหมจะได้เอาไปทบกับ
พบกับตัวบอร์ดเก่า
บอร์ดวีเก้าไงจะได้หักกันออกมา แต่ จี พี เอส มันคือถ้ามันใช้ไม่ได้ผมฝากขายได้ไหม
ได้ค่ะเพราะว่าอ่าเรดาร์ภาคพื้น จี พี เอส มันใช้ไม่ได้อยู่แล้วมันใช้ร่วมกันไม่ได้อยู่แล้วค่ะเราต้อง
ไปไปเสียแสดงว่าเสียจริง
ยังไม่เคยเจอพี่ยังไม่เคยเจอประมาณ
แต่นี่มันทนนะ จี พี เอส
คน
คนพี่มันเป็นตัวใหม่เลยอันเนี้ยตอนแรกมันจะเป็นอีกรุ่นนึง
สี่เก้าคน อันนี้เป็นรุ่นใหม่ถ้าซีรีส์เก่ามันจะเป็นรหัสมันจะสองศูนย์สี่เก้านี่มันรหัสสี่ศูนย์สี่เก้าแล้ว
แต่มือสองก็ไม่ดีเลยนะ
น่าจะ
ก็ยากด้วย
อันนี้มันจะนำมาจากจีนอย่างเดียวเลยพี่
มือสองมันซื้อยกลำแล้วมันหมกแกะอีก
ใช่ ซื้อมือสองไปก็กลัวอีกพี่กลัวมันจะเป็นอะไรอีกใช่ครับ
ไม่รู้ว่า
บันลำลูกค้าตอนนี้ใช้เป็นบอร์ด เค สาม แต่ตอนนี้ลูกค้าตัดสินใจที่จะเปลี่ยนเป็นบอร์ด วี เก้า เรียบร้อยครับ เนี่ยนี่ของลูกค้า ทางช่างฟิลเขาแนะนำให้เรียบร้อยก็คือแบบเปลี่ยนเป็น วี เก้า เลย เพราะมันจะได้เพื่อบินนิ่งอะไรอย่างเงี้ย ทางช่างฟิลก็จะได้แกะแบบเดินสายไฟเดินอะไรให้ลูกค้าใหม่นะครับ เบื้องต้นที่แกะไปนี่คือไฟท้ายมอเตอร์ ต้องเปลี่ยนใหม่ใช่ไหมอันนี้ไม่สามารถใช้กับไฟท้ายมอเตอร์ของ วี เก้า ได้นะครับ
ใช่ครับต้องเปลี่ยนเป็นตัวนี้ เป็นไฟบอกสถานะ
อันนี้ก็คือที่มันรกๆนี่ก็คือตอนนี้กำลังช่างกำลังจะเก็บความเรียบร้อยหรือว่า
เดี๋ยวเก็บสายไฟทีนะครับเราวางกล่องก่อน
จี พี เอส ลูกค้าปกติเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ วี เก้า สวยๆเลย มีไฟบอกสถานะด้วยนะครับ มีสีเขียว มีอะไรพวกนี้ นี่จะเป็นของ เค สาม ที่ลูกค้าเป็นบอร์ดของบอร์ดลูกค้าตัวเก่านะครับ จริงๆตัวนี้มันใช้งานไม่ค่อยดีแล้วพี่ ก็คือแบบว่า จีนเขาอัปเดตมาใหม่แล้วก็เอาตัวนี้มาใหม่ ถ้าเกิดลูกค้ามีตัวเก่าแล้วตัวเก่าของลูกค้าพังเปลี่ยนตัวใหม่ปุ๊บโดนลูกค้ากระเด้าแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย กระเด้าแบบกระเด้าแบบเห็นได้ชัดเลยอะครับ ผมก็เลย ทางช่างก็เลยแนะนำให้พี่ลูกค้า เปลี่ยนเป็น วี เก้า เลยดีกว่า มันจบกว่า และลูกค้าก็บอกว่ากะว่าจะเปลี่ยนอยู่แล้วก็เราก็เลยแนะนำให้เปลี่ยนแล้วเดี๋ยวก็ต้องเดินสายไฟใหม่ แล้วก็จัดความเรียบร้อยของตัวบอร์ดตัวตัวโดรนใหม่ เดี๋ยวคอยมาดูอัปเดตให้เรื่อยๆครับผม ตอนการวางกล่อง flight control วี เก้า นะครับอ่าลูกศรนี่ ถ้าเกิดวางไม่ตรงจะเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
เป็นครับ ถ้าวางไม่ตรงแล้วเดี๋ยวโดรนมันจะเอียงตามลูกศรเพราะลูกศรมันต้องตรงไปข้างหน้าตลอด
ประสบการณ์วางกล่องมาทั้งหมดพันกว่าลำนะครับ สังเกตตรงลูกศรนะครับ กับหน้าโดรนกล้องหน้าโดรน จะต้องตรงกัน มันจะมีทั้งหมดสองกล่อง อีกกล่องนึงคือ
ใช่ เป็นกล่อง พี เอ็ม ยู ครับ กล่องจ่ายไฟเข้ามาหา flight control จะเป็นกล่องพวก อ่าเป็น แอล อี ดี แล้วก็ปั๊ม flow meter หัวเจ็ตครับ แล้วก็เผื่อถ้าลูกค้ามีเรดาร์พื้นเรดาร์กันชนก็มาใส่ตรงนี้ได้เลย
อ๋อ มันจะมีช่องแยกให้นะครับ
ใช่ครับ
หรือว่าท่านไหนที่มีกล่อง วี เก้า แล้ว แล้วก็ไม่รู้พวกระบบไฟหรือว่า ช่างคนไหนที่ทำแล้วรู้สึกว่ามันไม่ดีทางร้านโดรนไทยก็รับแก้ให้นะครับ รับแก้คือลูกค้าสามารถเอาโดรนมาให้ทางร้านเช็คได้เลย ยกมาให้เช็คได้เลยครับ กรณีลูกค้าท่านนี้ก็คือมาเปลี่ยนเป็น flight control เลย จากอย่างที่ผมบอกคือลูกค้าเขาใช้เป็นตัว เค สาม ใช้งานไปแล้วรู้สึกว่า มันไม่นิ่ง ลูกค้าก็เลยว่าตัดสินใจที่จะมาเปลี่ยนเป็น วี เก้า ลูกค้าตัดสินใจมาเปลี่ยนอยู่แล้วครับ ตั้งใจที่จะมาเปลี่ยนอยู่แล้ว ก็ถึงเวลาก็ต้องเปลี่ยนครับ การเสียบสายนะครับ
เดี๋ยวเราดึงเช็คอีกทีนึงครับ ว่าที่เขา mark มามันตรงไหม มันจะสามารถดึงเช็คได้
เสียบมั่วๆก็ไม่ได้นะครับ อันนี้จะเป็นใจกลางสำคัญเลย อันนี้คือสายอะไรบ้างครับ แนะนำได้ไหม
อันนี้จะเป็นสายมอเตอร์ทั้งสี่แขนครับ
ถ้าเกิดเสียบผิดเป็นไรไหมครับ
โดนตีลังกาแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่ใบพัดผิดก็ตีลังกาแล้วครับ
เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับแต่สำคัญมากๆขั้นตอนการวาง จี พี เอส ไอ้เรื่องนี้สำคัญมากๆเลยนะครับถ้าเกิด จี พี เอส ไม่ตรงก็เหมือนอารมณ์เหมือน flight control ที่วางไม่ตรงกับตัวหน้าโดรนนะครับ
ทุกครั้งที่วางต้องยืนด้านหลังนะครับยืนหน้าโดรนวางไม่ได้เพราะเรายืนหลังโดรนเพื่อให้เราเห็นลูกศร
อันนี้ ถ้าเกิดลูกค้าสามารถไปติดตั้งเองได้เนื่องจาก
ตรงไป
ลูกค้าต้องยืนของข้างหลังโดรนแล้วก็เล็งไปหน้าโดรนเอาให้มันตรงครับลูกค้ายังไงก็ได้ให้มันตรงถ้าเกิดไม่ตรงลูกโดรนลูกค้ามันก็จะบินไม่ตรงเลยครับ นี่เบื้องต้น อันนี้คือเขาไม่ต้องวัดไม่ต้องใช้อะไรวัดเพราะทางช่างเขาก็มีประสบการณ์ที่ แปะพวก จี พี เอส อะไรแบบนี้มาอยู่แล้วครับ นี่ เรียบร้อยครับอันนี้ก็คือเบื้องต้นหลักๆของการติดตั้ง flight control นะครับ ก็อย่างที่ผมแจ้งก็คือลูกค้าเขาได้ได้มาเปลี่ยนเป็น flight control ตัว วี เก้า โดยที่ลูกค้า โดยลูกค้าตัวเก่าคือ flight control คือ เค สาม ครับ บินไม่นิ่งลูกค้าก็เลยตัดสินใจที่จะเปลี่ยนเป็น flight control วี เก้า ครับผม เรียบร้อยครับจบหลักสูตรการติดตั้งทั้งหมดนะครับแค่เก็บรายละเอียดพวกสายไฟแล้วก็เก็บอะไรให้มันเรียบร้อยครับแค่นี้ก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยครับ เก็บสายไฟ
Te convocou talvez.